มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ขนลุกเลยขนลุกเลย
คราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราไปภาคเหนือกันมา
ครับ
คราวนี้โยกมาตะวันตก
อยู่แถวนี่แหละใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละครับผม
ใกล้ๆกรุงเทพนะคะนั่นก็คือจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะคะวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนธีรศาสตร์จังหวัดราชบุรีนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยนอกจากจะให้เรายืมสถานที่แล้วยังรับคำท้าของเราอีกต่างหาก
อ๋อเดี๋ยวมาร่วมรายการ
ใช่แล้วนะคะน้องๆมาเล่นเพื่อให้โรงเรียนบ้านดอนรักจังหวัดปัตตานีนะคะ
ครับ
เพื่อนๆอยู่ใต้สุดเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่านอกจากน้องๆจะรับคำท้าแล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านที่อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะก็สามารถอ่านหนังสือนะคะที่เป็นโจทย์
เข้าไป Facebook ไปกดไลค์ไปกดถูกใจครับไปโหลดหนังสือมาอ่านเลยครับผม
เต็มที่เลยนะคะแถมมีเกมให้เล่นชิงรางวัลกันทุกวันอีกด้วยแต่ว่าวันนี้นะคะหนังสือของเราจะเป็นหนังสือเล่มใดในหลายๆเล่มที่เราโหลดไว้ใน Facebook นั้นเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าหนังสือโจทย์คืออะไรพร้อมกับชมภาพความสดใสน่ารักและความพร้อมของน้องๆที่มารับคำท้าเราด้วยค่ะ
ท้าให้อ่านวันนี้ชวนน้องๆมาดูว่าประเทศไทยของเรานั้นสุดยอดยังไงกันบ้างด้วยหนังสือเล่มนี้ เนื้อหาในหนังสืออาจทำให้เราเผลออุทานคำว่าสุดยอดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นภาพกิจกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ในวัดพระแก้วซึ่งถือว่าเป็นภาพจิตรกรรมที่มีขนาดยาวที่สุดในโลก ซึ่งมีมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ห้อง หรือสุดยอดโลหะปราสาทที่วัดราชนัดดาซึ่งเป็นโลหะปราสาทแห่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ในโลก ถ้าพร้อมแล้วไปพบสุดยอดนักอ่านกับน้องๆโรงเรียนธีรศาสตร์จังหวัดราชบุรี
กิจกรรมฝาผนังวัดพระแก้วอลังการสุดยอดค่ะก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับรามเกียรติ์ปฐมบทค่ะมีความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ห้องตั้งแต่ตะวันออกไปถึงยอดวิหารค่ะ
ป้ายบอกทางที่ไกลที่สุดในโลกค่ะอยู่ที่สี่แยกอินโดจีนหรือสี่แยกร้องโพค่ะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเป็นป้ายบอกทางที่ไกลที่สุดค่ะข้ามชาติข้ามประเทศเลยค่ะ
ข้ามชาติ
ก็หมายถึงแบบมันไกลมากเปรียบเทียบอะค่ะ
อ๋อ
พร้อมแล้วไปลุยกันเลย Let's go
เชิญผู้แข่งขันเลยค่ะ มาเลย
ผมเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
โอ้ นะแล้วนี่หนังสือโจทย์ของเราเล่มนี้เลยค่ะไทยสุดยอดอ่ะก็เป็นเรื่องของลักษณะไทยๆนะคะซึ่งวันนี้เราจะเอามาเป็นคำถามนะคะข้อแรกจะมาจากหนังสือโจทย์นะคะและน้องๆเล่นได้เท่าไหร่รับหนังสือไปจำนวนตามคนที่ตอบถูกกันเลยทีเดียวนะคะโอเคถ้าพร้อมเตรียมตัวเลยครับผม
ครับ ครับ รับแล้ว ไปแล้วก็ให้กันเลย
ไปเลย ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะคะประเทศไทยของเรานั้นมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็มีเอกลักษณ์ประจำชาติมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการไหว้ที่อ่อนช้อยหรือว่าจะเป็นรอยยิ้มที่จริงใจนะคะจนได้รับสมญานามว่าสยามเมืองยิ้มนั่นเองถึงเวลาท้าให้คิดเกี่ยวกับประเทศไทยค่ะ
สยามเมืองยิ้มนี่ภาษาอังกฤษฝรั่งเรียกเราว่าอะไรครับ
Land of Smile ครับ
ไหนยิ้มซิแบบสยามเมืองยิ้มโอ้โห
ยิ้มสวยไหมครับ
ยิ้มฮะถามพี่
ยิ้มสวยไหมครับ
ให้ตอบจริงๆใช่ไหม
ครับ
รับได้นะ
ได้ครับ
ยิ้มอีกทีสิ ผมต้องตอบจากใจจริงว่าเขายิ้มได้สวยครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ยิ้มน่ารักยิ้มน่ารักคิดว่าฝรั่งชอบอะไรเราอีก
อาหารต้มยำกุ้งค่ะ
ทำไมต้องต้มยำกุ้ง
เพราะต้มยำกุ้งมีทั้งรสหวานเผ็ดเปรี้ยว แล้วก็เค็มอยู่ในชามเดียวกันนะคะ อยู่ในต้มยำกุ้งเพราะเขาใส่ไปหมดเลย แล้วก็รสจัดจ้านด้วยค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าต้องการหวานเค็มเปรี้ยวต้มยำไก่ก็ได้นี่
แล้วก็กุ้งมันตัวใหญ่ค่ะ
ใหญ่กว่าไก่
อืมใหญ่กว่าไก่
อืม
กุ้งมังกร
โอ้กุ้งมังกรใหญ่กว่าไก่ ฝรั่งกินแล้วก็ร้องว่า
อู้หู
ฝรั่งฝรั่งเอาแบบฝรั่งเลยสิ
Amazing Thailand ครับ
แปลว่า
สุดยอดมวกมวกครับ
<laughs> สุดยอดม่วงๆเลย <laughs> จริงๆแล้วเดี๋ยวจะวิบัตินะครับอันนี้เล่นๆสุดยอดมากๆนะครับการไหว้ยังไงฮะฝรั่งเห็นทำไมถึงต้องทึ่ง
เมืองไทยเขาไหว้สวยนะครับ
เออไหว้ไงฮะ อยู่ดีๆก็ไหว้ฝรั่งหรือคนต่างชาติแบบนี้เหรอฮะ
ครับ
ไม่มีเหตุผลเหรอครับ
ไม่มีครับ
ฮะ ไม่มีเหตุผลเลย <laughs> เลอะโอดีมารยาทดี
ผลไม้ไทยราชาของผลไม้ก็คือทุเรียน
ทุเรียนภาษาอังกฤษคือ
ดูเรียนครับ
เน่เน่เน่แต่ถ้าเป็นนักเรียนภาษาอังกฤษว่า
Student
ภาษาไทยว่า
นักเรียน
ทุเรียนภาษาอังกฤษ
ดูเรียน
ภาษาไทย
ทุเรียน
นักเรียนภาษาอังกฤษ
ดูเรียน
ดูเรียนอะไรเรา <laughs> นักเรียนภาษาอังกฤษดูเรียนโอ้โหตะกี้เราพูดไทยปนอังกฤษอังกฤษปนไทยไม่เป็นไรเราเพื่อความสนุกสนานคำถามจะเกี่ยวกับไทยไทยอะไรยังไงเนี่ยฟังจากพี่สายเลยครับผม
น้องดอมสุดยอดมากนะคะทั้งไทยทั้งอังกฤษถามกันเรื่องผลไม้แต่คำถามไม่เกี่ยวกับผลไม้เลยนะคะเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะหรือเมืองที่ชาวต่างชาติเรียกว่าแบงคอกนะคะนั่นเกิดจากการออกเสียงเพี้ยนนะคะจากคำว่าบางกอกไปเป็นแบงคอกนั่นเองนะคะคำถามก็คือคำว่าบางกอกนั้นมีที่มาจากอะไรระหว่างข้อกอไก่แม่น้ำหรือว่าข้อขอไข่ทางรถไฟค่ะ
มาน้องๆแต่ละคนคิดกันน่าเครียดเลยครับ ส่วนกองเชียร์ก็เชียร์ทั้งกอไก่และขอไข่ แล้วน้องๆเขาจะตอบกันข้อไหน
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ดูเหมือนน้องๆจะพร้อมใจเทคำตอบมาที่กอไก่ทั้ง สามสิบ คน
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะ
อ่ะน้องเหมียว
ก็สมัยก่อนมีแม่น้ำบางปะกอกค่ะ เขาก็เลยพูดเพี้ยนมาเป็นบางกอกค่ะ
บางประกอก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 บางกอก
บังบังกอก
บางกอก
บังกอก
ทำไมไม่บางปะมาบางบางประกอกได้ไงฮะ
มันไม่เพอค่ะ มันไม่เพอค่ะ
อ๋อบางปะไม่งั้นฝรั่งเรียก go to บางปะ
No
ไม่เพาะเลย
เหมือนไปบ้านป้าไงก็ไม่รู้อะมันดูแย่ๆมันไม่โอเค
โอ้ โห อ๋อ มันจะพ้องกับบ้านป้างงอ๋อ
เออเออเหมือนบ้านป้าเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง
แม่น้ำสายนั้นน่าจะเป็นแม่น้ำมะกอกไม่ใช่ไหมครับ
แม่น้ำมะกอกอ๋อมีต้นมะกอกเยอะ
มะกอกเยอะ
ครับ มะกอกเยอะ
อ๋อ
ปลูกกัน
อ๋อ
ลืมริมฝั่ง
ครับ
ปลูกกันแน่น
ทำไมทางรถไฟไม่มีต้นมะกอก
สมัยก่อนนะครับหนูเคยเห็นในหนังสือมาเขาจะเป็นแบบเอาเสามาตั้งล็อกเป็นทางรถไฟอะครับแล้วมันสูงมากๆเลยครับถ้าเกิดปลูกต้นมะกอกก็อาจจะอยู่ต่ำๆอาจจะอยู่ไม่ได้ก็เลยต้องมาตอบแม่น้ำนี่แหละครับ
โอ้โหทางรถไฟต้นมะกอกขึ้นไม่ไหว
เขาต้องโค่นต้นไม้ทิ้งใช่ไหมตั้งเสาแทนไปขึ้นริมแม่น้ำดีกว่า
เออ อ่าน้องแบม
บางกอกค่ะคำว่ากอกย่อมาจากคำว่ากอกน้ำค่ะ
ฮะ กอกคือกอกน้ำ
เออ
แล้วลงไปกอกตามแม่น้ำ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนแม่น้ำล้อมรอบอยุธยาค่ะล้อมรอบประเทศไทยไว้
เออ
เขาจึงเรียกว่าบางกอกค่ะ
เออเพราะทุกคนกรอกน้ำจากแม่น้ำเย่ก็สามารถวิเคราะห์กันไปได้ต่างๆเพราะว่ายังไม่มีใครรู้เหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่เราอยากรู้คือมันจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่ ฟังคำเฉลยค่ะ
ในข้อแรกนี้จะสะสมขุมทรัพย์หนังสือได้หรือไม่
กอไก่ค่ะ แม่น้ำเก่งมากเอาขึ้นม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 า
สำหรับที่มาของคำว่าบางกอกนั้นมีข้อสันนิษฐานว่าอาจมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่คดเคี้ยวไปมา บางแห่งมีสภาพเป็นเกาะเป็นโคกจึงเรียกกันว่าบางเกาะหรือบางโคกแล้วจึงเพี้ยนมาเป็นบางกอกซึ่งชาวต่างชาติออกเสียงเป็นแบงคอก
เก่งมากข้อต่อไปดีกว่าคำถามยังคงมาจากหนังสือโจทย์
ครับ ครับผม
แต่ถ้าตอบถูกคราวนี้จำนวนคนถูกคูณสองไปเลยหนังสือจะเป็นคูณสองไปเลยตั้งใจเล่นให้ดีตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
อืม มา พร้อมแล้วไปเล่นกันต่อเลย
ไปเล ย ข้อมูลสำหรับคำถามข้อที่สองนะคะยังคงมาจากหนังสือโจทย์นะคะแล้วคราวนี้มาเป็นภาพนะคะของการแสดงต่างๆจะมีการแสดงอะไรบ้างนั้นไปดูกันก่อนค่ะ
อะไรอ่ะ
งิ้ว
เออ อะไรอีก
ลิเก
ลิเก
ครับ
อ๋อ
ละครใบ้ครับ
ฝันเลยอยากเป็นพระเอกอะไร
อยากเป็นพระเอกงิ้วครับ
ฮะ
การแสดงเหล่านี้จะเกี่ยวกับคำถามของเราอย่างไรถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
ลิเกนี่เขาเล่นเริ่มเริ่มยังไงเคยเคยดูบ้าง
เตงเต็งเต็งเต็ง
นี่ไม่ใช่ร้องลิเกแล้วแต่งเต็งเนี่ย วันนี้ มาโรงเรียนธีรศา
ศาสตร์
สตร์เด็กๆหน้าตาน่ารักประหลาดจริงนะ
จะมา จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแย่งชิงตัวนางเอกค่ะ
โอ้โหแย่งชิงกันระหว่าง
พระเอกกับตัวโกงค่ะ
ต้องมีตัวโกงเลยเออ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 แล้วยังไง
ต่อสู้กันทะเลาะและก็จะเหมือนว่ามีนางเอกแบบต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและพอให้ตัดสินใจโดยการใช้กำลังก็ต่อสู้กันค่ะ
อ่า ก็ต้องฟันดาบกัน
ค่ะ
สุดท้ายล่ะแล้วสุดท้ายล่ะ
ตัวโกงมักจะตายค่ะและนางเอกกับพระเอกก็จะเจอกันแล้วก็จะอยู่ด้วยกันรักกันค่ะ
ตัวโกงตายด้วยยังไง
ถูกดาบฟันตายค่ะ
ไม่ใช่ถูกดาบฟันตายเขาเต็ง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 แล้วก็เสียบเข้าจักแร้นี่ปั๊บอ้าอย่างนี้ <laughs> อ้าวงิ้ว
เขาก็จะแต่งหน้าทาหน้าขาวๆอะค่ะขีคิ้วเข้มๆ
อืม เออ
แล้วเขาก็จะใส่เสื้อผ้าแขนยาวๆแล้วเขาก็จะรำ
ลำยังไงงิ้วลำยังไง พี่ว่าเหมือนเชิดสิงโตแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่ลำแล้วมั้งงิ้วอ่ะงิ้วเขาออกมาช่วงเส้งช่วงไอ้ชิงอ้าฉายจ่อสิงเอชาจ่อชิงอ่ะตะงี้เปล่าละครใบ้มีเอกลักษณ์ไงครับ
ใช้ท่าทาง
จักรยานขี่จักรยานลองเล่นละครใบ้ที่ขี่จักรยาน เดี๋ยวตอนแรกไอ้ตอนแรกใช้มือเนี่ยอะไรอะไร
ปั่นปั่น
ปั่นเขาใช้ขาปั่นนี่ใช้มือปั่นอ่าต่อไปต่อไปปวดท้องจะเข้าห้องน้ำ ไปเปิดประตูห้องน้ำ ล็อก เราก็ปวดมากจนไม่ไหวแล้ว โอ้โหร้องไห้ร้องไห้แทนที่จะขับถ่าย ร้องไห้แทนโอ้โหการแสดงน้องมาหลากหลายคำถามจะเกี่ยวกับการแสดงในสามอย่างนี้อะไรสักอย่างอ่ะฟังจากพี่ทรายครับผม
ก็ถือว่าน้องๆทุกคนรู้จักการแสดงแต่ละประเภทเป็นอย่างดีนะคะและทุกๆการแสดงที่พูดมานะคะก็ต้องมีการแต่งหน้าด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะโดยเหตุผลของการแต่งหน้าเนี่ยก็มีแตกต่างกันออกไปนะคะคำถามของเราก็เกี่ยวข้องกับการแสดงนี่เลยค่ะลิเกนั่นเองนะคะคำถามก็คือผู้แสดงลิเกนะคะจะต้องประแป้งแต่งหน้าขาวในการแสดงทุกครั้งเพื่ออะไรระหว่างข้อกอไก่นะคะทำให้คนดูหลงไหลหรือว่าข้อขอไข่ปกปิดริ้วรอยค่ะ
คำถามข้อนี้น้องๆบางคนฟังแล้วยิ้มแต่บางคนฟังแล้วเครียดแบบนี้จะเลือกตอบข้อไหนดี
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆของเราส่วนใหญ่เลือกตอบกอไก่ แต่ก็มีตอบขอไข่หนึ่งคน
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะยังไงครับเวฟครับ
ทำไมปกปิดริ้วรอย
ก็ถ้าเกิดหน้าเป็นพวกจุดด่างดำเนี่ยครับ ก็ใช้แป้งตบกันไม่ให้คนดูเห็นนะครับ
เออไม่งั้น
ถ้าคนดูเขาเห็นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเกิดหน้าเป็นจุดด่างดำอย่างเงี้ย
เอาหน้าจริงขึ้นเป็นเล่นลิเกคนดูรู้สึกไง
เออ
ไม่อยากดูครับ
โอ้โหเซ็ง
ดูแล้วโอ๊ย
โอ้โห
โอ้ยไม่ตื่นเต้นเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมมันไม่หล่อไม่สวยอ่า
ไม่อยากดู แบกโครงหน้าดีอยู่แล้วปกปิดริ้วรอยหน่อยงี้เลย
แล้วทำไมต้องให้ขาวขนาดนั้น
รอ
ให้ดูดีไปด้วยครับ
ให้ดูดีไปเลย
อ๋อคือแค่ไม่ได้ปิดอย่างเดียวเอาให้หล่อเอาให้เนียบเลย
อ่าต่อไปทำให้คนดูหลงไหล
เพราะว่าเออการแสดงทุกครั้งนะครับเพื่อปกปกแป้งหน้าขาวนะครับ ก็จะมีแม่ยกมาให้เงินนะครับคนดู
นี่ไง
นี่ไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ
หลงไหล
สำคัญเลย
เออ
แม่ยกนี่มีติ๊บให้
อ่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยสมมติว่าพี่เนี่ยอยากให้มีคนเอาตังมาให้อยู่ๆพี่แต่งหน้าขาวเลยได้ไหมไปเดินถนนกินก๋วยเตี๋ยวเงี้ยได้ไหม
อ่า
ไม่ไม่ได้อะครับ
ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะพี่เขามั่นใจอ่ะ
ก็จะมีอีกประเด็นหนึงครับก็คือชุดครับ ชุดจะแวววาวมากเลยครับ
ต้องไปหาชุดมาด้วยพี่สาย
อ่ะสมมติพี่แต่งหน้าขาวแล้วใส่ชุดนี้ด้วยไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่จะได้เงินไหม
ไม่ได้เงินครับ
ทำไมอีกอ่ะ
ทำไมอ่ะนี่จัดเต็มแล้วนะ
เพราะว่า ไม่ได้แสดงขึ้นบนเวทีครับ
พี่สายไม่ได้ลำ
พี่เดี๋ยวพี่ลำออกไปเลย
พี่ต้องมีเวทีด้วยไปตั้งจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเอาเวทีไปด้วย ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไปตั้งเวทีใส่ชุดแล้วก็ลำ
ลำไปเลยรำไปเลยรำไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ได้ไหมเออ
ลูกชิ้น
เอออย่างนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ได้ติ๊บไหมได้ติ๊บไหม
ไม่ได้ครับ
อะไรเนี่ย
ทำไมอีกอะ
เรื่องยาเราอะนี่ก็จัดเต็มแล้วนะ
เฮ้ยมีทำทุกอย่างแล้วทำไมอะ
เดี๋ยวหาว่าพี่สายเป็นบ้าครับ
คือเอ่อพี่ว่าหาว่าบ้างแต่เวทีไปละ อ้าวกองเชียร์ตอบข้อไหน
กอไก่ครับ
กอไก่อะไรนะอะไรนะ
เวลาคนมาดูเขาจะได้ชื่นชอบแล้วจะได้มาดูซ้ำ
มาดูซ้ำบ่อยๆไม่ใช่กระปุกปิดริ้วรอยแล้วถ้าไม่ชอบไม่ซ้ำแล้วนะไม่ดูแล้วนะ
อ๋อ ไม่มีประโยชน์เออโอเคมีทั้งคำตอบกอไก่และขอไข่นะคะแต่ข้อไหนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องฟังคำเฉลยค่ะ
ลิเกต้องประแป้งหน้าขาวเพื่ออะไรกันแน่
ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ รับหนังสือเพิ่มไปอีกห้าสิบแปดเล่มรวมกับข้อแรกเป็นแปดสิบแปดเล่มเย้
สาเหตุที่ผู้แสดงลิเกต้องประแป้งแต่งหน้าขาวในการแสดงทุกครั้ง เนื่องจากมีความเชื่อเรื่องการประแป้งด้วยแป้งศักดิ์สิทธิ์จากครูเฒ่าครูแก่ ว่าจะมีผู้ชมมาเต็มโรง ไม่มีเบื่อ ไม่มีหนีกลับ และจะหวนกลับมาดูทุกครั้งที่มีการแสดง ส่วนการแต่งหน้าของงิ้วนั้นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้แสดงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งสีสันของการแต่งหน้าที่ต่างกันจะบ่งบอกถึงบุคลิกและอุปนิสัยของตัวละครได้ ส่วนละครใบ้เป็นการแสดงที่ต้องใช้อารมณ์ความรู้สึกจากภายในตัวของผู้แสดง สำหรับการทาหน้าขาวนั้นเพื่อเป็นการสร้างแรงดึงดูดและจุดสนใจจากผู้ชมนั่นเอง
หมดแล้วคำถามจากหนังสือโจทย์
ครับผม
ต่อไปเนี่ยจะเป็นคำถามที่เป็นคำถามอ่านสด เราจะคูณสามเข้าไปกับจำนวนของคนที่ตอบถูก
ครับ
จะเกี่ยวกับอะไรยังไงไม่รู้ ตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
ไปเลือกเลยคนสุดท้ายกันเลย
สำหรับคำถามอ่านสดข้อที่สามของเรานะคะข้อนี้เราจะเอาจำนวนผู้ที่ตอบถูกคูณสามเข้าไปเลยทีเดียวแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นคำถามที่มีความเกี่ยวข้องกับจังหวัดราชบุรีจะเกี่ยวยังไงไปอ่านกันก่อนค่ะ
คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนองหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่โศกปาดี
นี่คือ
คำขวัญราชบุรีค่ะ
ฮึ
คำขวัญราชบุรีค่ะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว พี่ <laughs> พี่โอเคแล้วจ้ะ
เกี่ยวกับจังหวัดแต่ว่าจะเกี่ยวกับคำถามอย่างไรถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
ทำไมต้องคนสวยโพธาราม
ก็คนโพธารามมันสวยค่ะ
และทำไมต้องคนงามบ้านโป่ง
ก็คนบ้านโป่งสวยงามด้วย
สวยงามคนไหนคนบ้านโป่งโอ้โหเยอะเลยอะเยอะเลยอะเมืองโอ่งมังกรคืออะไรฮะ
ที่บ้านโป่งมีเขาผลิตโอ่งมาเยอะค่ะเขาปั้นโอ่งเยอะทำให้ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านโอ่งมังกรค่ะเพราะเขาเป็นโอ่งแล้วเขาสลักด้วยลายมังกรค่ะ
วัดขนอนหนังใหญ่
วัดขนอนมีหนังใหญ่ครับเป็นหนังเหมือนหนังกลางแปลงครับแต่เหมือนหนังตะลุงใช้เงาแสดงนะครับ
อ๋อหนังใหญ่ส่วนใหญ่เล่นเรื่องอะไรครับหนังใหญ่
รามเกียรติ์ครับ
เล่นเรื่องรามเกียรติ์ย่านยี่สก
ค่ะ ปลามีเนื้อดีค่ะเนื้อแน่นบึกบึก
โอ้โหปลาเล่นกล้ามโอ้โหฟิตเนส
บึกบึก
โอ้โหน่ากินถ้าอยากจะมากินปลาเนื้อแน่น
บึกบึก
ให้มาที่จังหวัด
ราชบุรี
เพราะว่าเนื้อมันแน่น
บึกบึก
โอเคเลยแหมมันอยากกิน
บึกบึก
<laughs> ทั้งหมดเกี่ยวกับราชบุรีหมดเลยคำถามคิดว่าตอบได้ไหม
ได้ ค่ะ
ต้องดูต้องฟังครับจากพี่สายครับผม
ในคำขวัญของจังหวัดราชบุรีเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ทำให้เราได้รู้ว่าจังหวัดราชบุรีนะคะมีของดีหลายอย่างมากเลยนะคะและของดีประจำจังหวัดนะคะที่พี่สายเลือกไว้คำถามนั่นก็คือนี่เลยโอ่งมังกรนั่นเองนะคะซึ่งผู้บุกเบิกในการทำโอ่งมังกรคนแรกก็เป็นชาวจีนที่อพยพมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะก็เลยวาดลวดลายนะคะลงบนโอ่งเนี่ยเป็นรูปมังกรซึ่งถือว่าเป็นสัตว์มงคลที่ชาวจีนนับถือแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะลวดลายมังกรก็จะมีความหมายแฝงอยู่ด้วยนะคะคำถามก็คือลายมังกรบนโอ่งนะคะเนี่ยที่วาดว่าเป็นมังกรแบบนี้ถ้าเป็นมังกรของกษัตริย์หรือฮ่องเต้นั้นจะแตกต่างจากมังกรทั่วไปตรงส่วนไหนระหว่างข้อกอไก่ความยาวลำตัวหรือว่าข้อขอไข่จำนวนกรงเล็บค่ะ
คุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ามังกรของฮ่องเต้มีความแตกต่างจากมังกรทั่วไปตรงส่วนไหน
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ในข้อนี้น้องๆเขาแบ่งตอบทั้งกอไก่และขอไข่
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะฟังกอไก่ทำไมถึงเลือกว่ามันต่างกันตรงความยาวลำตัว
เพราะว่าเวลาอยู่ในที่แบบที่สุขสบายอย่างเช่นฮ่องเต้เนี่ยเขาก็จะเหมือนว่ามีอาหารอุดมสมบูรณ์และทำให้กินมากแล้วก็ตัวก็จะยาวขึ้นค่ะ
อืม โอ้สุขสบาย
ให้รู้ว่าแบบมั่งมีสีสุขเป็นคนพิเศษ
ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าโอ่งใหญ่นี่พันรอบโอ่งเลยตัวยาวเลย
ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่มากค่ะเขาก็จะสร้างโอ่งใหญ่ๆค่ะแล้วก็จะพานให้มันดูสวยงามค่ะ
เออห้องระ
เราแบบหรูหราฮะ
ระดับห้องเต้
พิเศษ
ถ้าเป็นธรรมดาโอ่งเบอร์เริ่มมาตัวเท่านี้
เออ พี่คะมันมันก็ไม่พอดีกันด้วยพี่ปั้นจิ้งจกก็ได้นะถ้าอย่างนั้นน่ะกรงเล็บ
ก็
หนูคิดว่าความยาวลำตัวมันน่าจะขยายใหญ่ตามขนาดของโอ่งมากกว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่ออะไร
อ๋อ ความยาวเนี่ยคือโอ่งเท่าไหนปั้นเท่านั้น
เออ
โอ่งใหญ่ปั้นยาวโอ่งเล็กปั้นสั้น
โอ่งเล็กปั้นสั้นแล้วเล็บอ่ะ
ส่วนจำนวนกรงเล็บมันสามารถเพิ่มได้ตามความยิ่งใหญ่ของเจ้าของ
โอ
ถ้ายิ่งใหญ่มากมีกี่เล็บ
้
รอยเล็บ
ร้อยเล็บ
โอ้โหยุบเลยคราวเนี้ย
โอ้โหมันตะเกียกตะกายอะไรนักหนานะฮะเพราะน้องร้อยเล็บมันเป็นมังกรอยู่นะ
เออเออเออ
เป็นนะ
มันไม่ใช่กิ้งกือแล้วเหรอโอ้โหเดินกันยั่วเยี่ยแหละ มันจะไม่น่าดูเนาะ
เออ
เออ
น่าจะแบบว่าถ้ามีกรงเล็บมากก็คือแบบเป็นกษัตริย์ให้คนเกรงกลัวมากเท่านั้นนะคะ
อ๋อเล็บน้อยเขี้ยวเล็บไง
อ๋ออ๋อมีเขี้ยวเล็บ
อ่าเขี้ยวเล็บอ่ะ ยิ่งเยอะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะดูดุร้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า กองเชียร์คิดว่าเป็นอะไรฮะ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่คือกรงเล็บทำไมกรงเล็บคะ
ก็เพราะว่ากรงเล็บมังกรทั่วไปมันจะมีสาม
ทั่วไปมีสาม
ค่ะฮ่องเต้อะ
อ่า
มันก็จะมีหลายเล็บอะค่ะ
ความยาวไม่เกี่ยวยังไงคะ
ก็ว่าโอ่งขนาดเท่ากันความยาวก็เท่ากันค่ะ
อ๋อถ้าปั้นโอ่งเท่ากันเงี้ย
อ๋อโอ้มันมี
เดี๋ยวก็เท่าฮ่องเต้เออก็เลยต้องต่างกันที่เล็บ
ขนาดเฉพาะไว้เออ ตอบแล้วนะคะให้คำอธิบายแล้วเรียบร้อยคราวนี้เราต้องมาดูแล้วนะคะว่าจะเป็นกอไก่หรือขอไข่คำตอบคือ
มังกรของฮ่องเต้มีลักษณะเด่นตรงส่วนไหนกันแน่
ข้อขอไข่นั่นเองค่ะจำนวนกรงเล็บนั่นเองนะคะ นี่นะคะโอ่งสองแบบนี้มีความต่างกันทางฝั่งขวามือของไซนะคะสังเกตตรงนี้กรงเล็บ
ครับ เท่าไหร่ฮะหนึ่งสองสามสี่ใส่
นี่คือมังกรทั่วไป
อ่าสี่อันนี้มีสี่
นะ ส่วนแบบนี้จะมีห้า
ห้าเลยหนึ่ง
เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้านั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นคติความเชื่อของชาวจีนคือเป็นคำมงคลด้วยเป็นสัตว์มงคลด้วยแล้วก็จะได้พิเศษเหมือนที่ว่าคนจีนที่ถ้าแบบว่าแต่ก่อนต้องสีเหลืองมันจะมีเหลืองจักรพรรดิคนธรรมดาห้ามใช้เหลืองนี้พิเศษเท่านั้นมังกรแบบห้าเล็บต้องเป็นของฮ่องเต้เท่านั้นแหมมันนี่เป็นความเชื่อที่มีความแตกต่างที่ยกให้เป็นคนพิเศษขึ้นไปแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็รับหนังสือเพิ่มไปนะคะคูณสามเป็นสิบแปดเล่มบวกกันทั้งหมดแล้วเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกเล่มเย้
อ๋ออ๋อ
ถึงเวลาที่จะมาเฉลยคำถามกันแล้วนะครับลายนิ้วมือของคนเรานั้นบอกลักษณะของบุคคลคนนั้นแล้วนะครับยังมีคุณลักษณะใดอีกครับผมและคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ กอไก่ครับผมช่วยยึดจับสิ่งของนั่นเองนะครับเราต้องมีลายนิ้วมือเพราะเส้นบนลายนิ้วมือของคนเรานั้นช่วยในการจับและยึดของได้มั่นคงลายนิ้วมือนั้นเป็นของใครของมันไม่มีใครที่มีลายนิ้วมือเหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวเรายังมีลายนิ้วเท้าด้วยนะครับเส้นและร่องใต้นิ้วเท้าของเรานั้นก็มีประโยชน์ในการกันลื่นด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับน้องคนที่ตอบถูกรับของรางวัลไปเลยครับ
และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง สิบเอ็ด คน ส่วนท้าให้อ่านท้าให้ตอบวันนี้เป็นคำถามสนุกๆจากอาไทย
คำถามมาจากนี่หนังสือไทยสุดยอดคำถามของผมวันนี้คือ ประเพณีวิ่งควาย เป็นประเพณีประจำจังหวัดอะไรครับผมกอไก่ชลบุรีขอไข่หนองคายเอาละครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้คำตอบนะครับเข้าไปใน Facebook ท้าให้อ่านนะครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาท้าให้ตอบครับผม
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้โดยส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรืออีเมล read at thaipbs dot or dot th หรือผ่านทาง Facebook ของเราครับ สัปดาห์นี้เรามี Handy Drive รูป Angry Bird จากอาไทยมอบให้หนึ่งรางวัลและหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยรัตนโกสินทร์มอบให้อีกสิบรางวัลประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
และวันนี้นะคะน้องๆนะคะจากโรงเรียนธีรศาสตร์ของเรานะคะทำไปได้หนึ่งร้อยสามสิบหกเล่มหารสองแบ่งกับเพื่อนๆที่ปัตตานีนะคะเป็นหกสิบแปดเล่มแต่เพื่อนๆที่ปัตตานีพิเศษบวกอีกสามสิบตามจำนวนน้องๆนะให้มาเป็นเก้าสิบแปดเล่มด้วยกันนะคะถือว่าผลงานดีมากเอาตบมือ
ครับ ธีรศาสตร์ น้องให้มา
ส่วนวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะคะขอย้ำอีกทีว่าเราจะรู้รอบด้าน
ถ้าเราอ่านรอบตัว
ถ้าเราอ่านรอบตัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีคำถามสามข้อค่ะหนูปลื้มทุกข้อเลยแต่ว่าหนูรู้สึกดีใจอย่างเป็นพิเศษเลยคือว่าพอหนูได้หนังสือมาเยอะๆแล้วเนี่ยหนูได้แบ่งหารครึ่งให้กับโรงเรียนที่ห้องสมุดเขาเนี่ยมีหนังสือนิดเดียวค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็เหมือนว่าได้บุญขึ้นมาค่ะ
รู้สึกรายการท้าให้อ่านเป็นรายการที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นรายการที่ส่งเสริมการรักการอ่านให้กับเด็กๆนะคะเพราะตอนนี้ครูคิดว่าการอ่านเป็นสิ่งที่สำคัญกับเด็กๆถ้าเด็กๆรักการอ่านก็จะเพิ่มความรู้รอบตัวให้กับเขาได้ด้วยอะค่ะ
ก็จะเปลี่ยนไป มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน